สวัสดีครับ มิตรรักแฟนลุงช่องทั้งหลายนะครับ วันนี้ ลุงจะพามาดูอุปกรณ์แคมปิ้งอีกแล้วนะครับผมวันนี้ลุงมาไกลหน่อย บ้านลุงอยู่สมุทรสาครนะครับ แต่วันนี้เรา มาที่ ชลบุรีซึ่ง ลุงอยากมาดูว่าของ มันมีอะไรบ้างนะครับเห็นแต่ใน YouTube แล้วคือแบบว่าของเยอะมากก็เลยอยากจะมาดู จริงๆว่ามันเป็นยังไงนะครับนี่ที่นี่ครับ บูรพาแคมปิ้งวันที่ลุงมาเป็น บูรพาแคมป์นะครับวันที่ลุงมาเป็นวันธรรมดาเนาะ เข้ามาปุ๊บก็จะมีลานจอดรถนะครับข้างๆก็จะเป็นร้านทำแอร์ อะไรก็ว่ากันไปแต่คือเข้ามาปุ๊บอลังการมาก มีโดมโอ้เข้ามาก็มีโดมแล้ว นะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายมือก็จะมีรถบ้านนะครับ รถบ้านของ น่าจะเป็นเจ้าของบูรพาแคมป์ เดี๋ยวตามลุงเข้าไปดูกันนะครับว่าข้างใน มันจะตื่นตาตื่นใจกันขนาดไหนนี่แบบว่ามาถึงปุ๊บแล้วคือแบบว่า อดยิ้มไม่ได้เลยชอบเดินดูนะครับ แต่เดี๋ยวว่าเราจะต้องไปหาอุปกรณ์ที่แบบ เราจะไปนั่งแคมป์ริมหาดหน่อยดีกว่าเพราะว่าไหนๆเราก็มาที่ชลบุรีแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับว้าวเราก็เข้ามาถึงหน้าร้านแล้วนะครับ เข้ามาปุ๊บก็จะมี ฝั่งซ้ายมือนี่เราเจอนี่เลย หนึ่ง item บูรพาแคมป์ โอ้แล้วก็เจอ มอเตอร์ไซค์นะครับ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เนาะของวัยรุ่นลุงก็ไม่ค่อยรู้จักแต่ลุงเห็น สวยดี นะครับเข้ามาก็จะเป็น เก้าอี้ยาวรับประกัน3 เดือนนะครับตามป้ายเลย545โต๊ะพับเป็นชุดนะครับ ราคาที่ร้านนี่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับว่า คือจะติดป้ายบอกราคากันไว้เลยไม่ต้องเสียเวลา เดินตามหาราคา ตัวนี้วิลาลิโด 5,350 บาท นอนได้4 คนนะครับ4 คนกางมาปุ๊บก็จะมีอย่างนี้เลย นะครับผม โอ้ ว้าว นี่เรียกว่าขาบินหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ชุด 8,500 เต็นท์ NB Cabin B10 ราคา 8,500 นะครับเราก็จะ ได้ไปอย่างนี้เลย ด้านในนะครับ แต่ผมติดใจ อันนี้เขาเรียกว่า tarp ใช่ไหมครับเขาเรียกว่า tarp เนาะ เป็น tarp ที่จริงใจมากนะครับ เพื่อนๆของลุงคนไหนดูคลิปอยู่นะครับถ้าอยากจะซื้อนี่ ลุงแนะนำเลยนะครับลุงกางไม่เป็นนะครับ แต่เพื่อนๆนะกางเก่งกันมากเลย อยากจะให้ดู tarp แบบนี้ไว้นะครับสวยงามมาก ตรงนี้ก็จะเป็นเต็นท์เนาะเราขออนุญาต ไม่เดินนะครับนี่เราเดี๋ยวเราจะเดินครับผมชอบธงมากโหธงด้านบน เพื่อนๆเห็นไหมครับธงด้านบนสวยมาก นะครับ ว้าวฝั่งขวามือ เก้าอี้คู่รับน้ำหนักได้ที่250กิโลนะครับ990นี่ครับคือแบบว่า จะมีราคาบอกไว้ทุกชิ้นเลยนะครับซึ่งมันสะดวกสบาย กับ สายแคมปิ้งเลยนะครับ เตียงคอต โอ้ย น่าโดนมาก เท่าไหร่เอ่ย 1,850 บาทนะครับ ว้าว ครบเลยทีเดียว ดีครับ สวยงามแข็งแรงนะครับราคาบอก ไว้ชัดเจน เก้าอี้ 1,190 คือที่นี่จะเดินง่ายมากเลยนะครับ พอเดินเสร็จปุ๊บสนใจชิ้นไหนนี่ก็เดินไปบอก พี่พนักงานได้เลย นะครับ นี่ผมจะปล่อยให้ดูยาวๆเลยนะครับ แต่ผมติดใจเก้าอี้มากเลยไอ้โต๊ะ นี่ครับอุปกรณ์ เยอะมาก ตัวโชว์สามารถที่จะ นั่งได้นะครับนั่งได้ เรามาดูฝั่งแก้วกันบ้างนะครับ ชุดหม้อสนาม ชุดนี้ก็750 บาท ว้าว ตัวนี้ น่าจะเป็นชามเนาะ99 บาท นี่ที่เปิดขวด ที่เปิดขวดนะครับ ที่เปิดขวดที่นี่ก็มี ค่อนข้างที่จะครบครันเลยทีเดียวนะครับ นี่หมูกระทะ สายหมูกระทะนี่แบบ แจ่มๆเลย อ๋อตรงนี้เขาจะเป็นเซตละ99 บาทคือมี4ถ้วยเนาะ เดี๋ยวผมต้องมาโดนซะหน่อยละ เซต แล้วตัวนี้เท่าไหร่เอ่ย ตัวนี้ก็ชามใหญ่2สีครีมก็99 บาท โอ้ เป็นชุดช้อนแคมปิ้งนะครับแล้วแต่เพื่อนๆถนัดแนวไหนนะครับกระทะนี่คือแบบว่า จริงจังมาก นะครับกระทะคือจริงจังมากโอ้ย ที่ปิ้งขนมปังเปิดมาปุ๊บเจอที่ปิ้งขนมปังเลย แล้วแต่สไตล์ กินได้ไหม เหมือนจะกินได้ด้วยนะเนี่ย
ได้อยู่ที่จังหวัดนี้นะ ก่อนจะพ้นร้องเพลงค่ะ
ชุดกานะครับ
ยังอยู่มอต้นเพลงนี้โด่งดังมาก
โอ้ ชุดนี้ก็จะเป็นกระติกน้ำแข็ง โอ้ใบนี้สวย30 ลิตร 2,900 นะครับ ขออนุญาต เปิดนะครับ โอ้ ถือว่า มาที่นี่คือแบบว่าที่ชลบุรีนะครับมาแล้วครบจบแน่นอน สุขาเคลื่อนที่ที่สามารถใช้งานจริงได้นะครับ ที่บ้านผมก็มีอยู่ชุดหนึ่ง ตอนเป็น แคมป์นะครับ มีเต็นท์ท้ายรถ นี่ tarp พร้อมใช้ ก็จะมีขนาดบอกต่างๆนะครับน่าจะเป็น tarp เนาะอุปกรณ์พร้อมใช้ชุดกลาง ชุดพร้อมกลาง ราคาก็ตามนี้เลยนะครับผมอาจจะ ไม่ค่อยได้มีความรู้มากนะครับแต่อยากถ่ายให้ดู
ภาษาไทยสู่กลางใจเธอนั่นเองค่ะ
ขวานไหมเพื่อนๆ350เอาไว้ถาง ตัวนี้เป็นคอนน่าจะอเนกประสงค์นะครับน่าจะอเนกประสงค์ นี่450คุ้มมาก โอเคแก้วน้ำ แก้วโคแมน ตัวนี้เราใช้ตัวนี้อยู่นะครับตัวนี้ เรามีทั้งสองสี ใช้ดีมากเลยครับ แต่ใช้ไม่กี่ครั้ง ว้าวกา 1,850 บาทนะครับชุดดิฟ กาแฟ แล้วเราหันมาเป็น Power Box 300 วัตต์นะครับ ราคาก็ตามนี้เลย ตัวนี้น่าจะเป็นแบตถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นแบตพวกใช้กับพัดลม นะครับพัดลมที่กำลังฮิตๆกันอยู่นะครับ20แบต 20C 6 เฮิรตซ์ 590 ราคาตามนี้เลย โลปัก 990 ชุดพัดลม นี่แบตเมื่อกี้น่าจะใช้กับตัวนี้นะครับชุดนี้เป็นหลัก น่าจะแรง แรงมากผมว่านะ เรามาถึงโซน กระเป๋าแคมปิ้งความจุ 20 ลิตร 650 นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นผืนธง นะครับผืนธงที่ข้างหน้าที่ทางร้านเขา ได้ แขวนโชว์ให้เราดู ก็จะมีพวก Snow Peak นะครับ DOD แล้วก็ชุดหมวก ชุดสติ๊กเกอร์ นี่ผมน่าจะได้ของละ ผมน่าจะได้ของละ <laughs> ผมเป็นคน ค่อนข้างที่จะชอบแปะอะไรที่แบบแปะท้ายรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆดูเสร็จแล้วค่อยมาหยิบทีเดียว ตัวนี้ก็จะเป็นโต๊ะ90เซนติเมตรนะครับ750นะครับ ตามราคา ตามได้เลย โอ้โต๊ะมินิสวยมาก โต๊ะเล็กพลาสติก สายคอนเสิร์ตแบบลุง ชอบ ลุงชอบมาก เสาตะเกียง390ครับผม เอาจริงคือแบบว่า อยากได้หลายอย่างเลยนะครับ มีเต็นท์โดมด้วยนะครับเต็นท์โดมเต็นท์ทรงต่างๆพี่ๆสายแคมป์น่าจะ รู้ แต่ผมอาจจะไม่รู้นะครับ แล้วก็ข้างบนน่าจะเป็นชุดตะเกียงที่เจ้าของร้านเขามี นะครับ เห็นพี่ที่ร้านเขาบอกว่าสามารถที่จะมีราคาได้ด้วยนะครับแต่ต้องไปคุยราคากัน อีกทีหนึ่ง ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นชุดผ้าปู ผ้าลายโบฮีเมียนนะครับราคาก็จะตามนี้เลย นะครับผม คือเราเดินแล้วเรารู้สึกว่าเคลียร์มากนะครับเคลียร์กับพวกราคาว่าเรา ต้องการ ชุดไหนสิ่งไหนอะไรยังไง นี่ผมใช้ตัวนี้อยู่ Bedway ตัวนี้คือ5 ฟุตนะครับ69037ใช้ดีมากตอบโจทย์แล้วมันจะ เวลาที่ลมออกเนี่ยเขาจะสามารถที่จะ ดึงลมเข้าไปได้อัตโนมัติ แล้วเวลาที่เราจะเก็บเราก็แค่กดปุ่ม มันก็จะดึงลมออกมานะครับ ตัวนี้เลยครับถ้าแนะนำนะครับตัวนี้ใช้ดีมาก ตัวนี้ก็จะเป็นโต๊ะตะแกรงเหล็กโต๊ะพับต่างๆนะครับ มาถึงชุดไฟ นะครับชุดไฟ ตัวนี้เป็นชุดไฟแฉ่ง ชุดนี้แต่ไม่รู้ว่ารวมแฉ่งหรือเปล่านะครับ ตะเกียง350โอ้ อ๋อตัวนี้จะสามารถที่จะเป่า พอเป่าแล้วมันจะดับนะครับสัมผัสลม550นี่สายแคมป์นะครับ โอ้ตัวนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น โคมไฟสไลด์ เนาะสวยดีแล้วแต่ใครถนัดใช้แบบไหนนะครับ ตัวนี้ผมเคยใช้นะครับใช้ดีนะครับตัวนี้ ให้อารมณ์เสมือนแบบ ตะเกียงจริงเลย นะครับผม500 บาท ฝั่งขวามือก็จะเป็นพวกแก๊สแล้วนะครับพวกแก๊ส กระป๋อง แก๊สซาลาเปา แก๊สต่างๆ จะเป็นเชือก ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนีบ ตัวดูดอากาศสูญญากาศนะครับหลังคารถ แล้วชุดข้างล่างก็จะเป็นชุดสมอ ก็จะมีราคาบอกทั้งหมด นะครับผม ราคาก็จะบอกทั้งหมดเลย มีชุดไส้ตะเกียงด้วยนะครับชุดไส้ตะเกียง แล้วเราก็มาถึง หัวเตา นะครับ หัวเตาตัวนี้ไฟจะกระจายนะถ้าผมจำไม่ผิดมันจะ แล้วราคา350คือแบบว่าคุ้มมากนะครับ แล้วก็มีชุดบัง ต่างๆนะครับ แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ ชุดเตาต่างๆนี่ ผมควรมีอันนี้ไหม เนาะน่าจะต้องมีอันนี้อันนึงละ ผมควรมี นี่เตา 1,200 บาทเตาพับนะครับ โอเค เตาแก๊สปิกนิก คือมันเยอะจริงๆนะครับเยอะจนแบบว่าชุดปิ้งย่าง เหมาะสำหรับ พี่ๆสายปิ้งย่างนะครับที่แบบว่า ช่วยกันทำช่วยกันขน เพื่อนๆจะได้มีกิจกรรมทำนะครับตอนที่จะไป แคมปิ้งแล้วฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นชุดตะเกียงเนาะตะเกียงด้านบน
คอยส่งใจ ไปหา ยุคนี้ สติกเกอร์
ตะเกียงเตาถ่านหรืออะไร
ซึ่งโลกไหน
มาดูกันได้เลยนะครับ โอ้เยอะมากจริง คือเดินดูแบบเพลินมาก เดี๋ยวผมถ่ายเสร็จผมก็จะเดินเข้าไป อุดหนุนพี่ๆเขานะครับ ผมเล็งไว้แล้วแหละ 2-3 ชิ้น ตัวนี้ก็จะเป็นชุดเก้าอี้นะครับ เก้าอี้ต่างๆ นี่ ลองดูนะครับ ใครผ่านมาที่ชลบุรีหาดบางแสน พิมพ์ Google Map ขึ้นเลยนะครับ บูรพาแคมป์ ของเยอะของตรงปกแล้วคือ ติดราคาไว้ทุกชิ้น ลองดูครับ พี่ๆที่บูรพาก็จะมีรถบ้านให้เช่านะครับ rate ก็จะตามนี้เลยนะครับ1วัน1คืน 8,000 2 วัน rate ก็จะตามนี้เลยนะครับ ยิ่งเช่าเยอะยิ่งถูกนะครับ ลองดูได้นะครับผม ตรงนี้เป็น QR code ของทางร้านอ๋ออันนี้เป็นของจ่ายตังค์
กลับด้าน
ของกลับด้านใช่ไหมครับ
อันนี้
อ๋อขั้นตอนนะครับ โอเคนะครับนี่ครับก็จะเป็นเบอร์โทรของคุณหน่อยนะครับ 0863151744 นะครับ เบอร์โทรก็จะตามนี้เลย
ทักมาจองคิวก่อนได้นะคะ
อ๋อทักมาจองคิวกับทางพี่เขาก่อนได้เลยนะครับ
ค่ะ
โอเคครับพี่ขอบคุณครับ
ค่ะ
ว้าว วันนี้เราก็ คอมพิวที่ได้มาแล้วนะครับผม ที่ได้มาแล้ว ส่วนรถบ้านที่จะเช่านี่ถ้าผมดูไม่ผิดน่าจะเป็นข้างหน้า นี่เมื่อกี้เราเข้ามาเนี่ยยังไม่มีลูกค้าเลยนะครับ แต่ตอนนี้ลูกค้ามาแล้ว นะครับผม ลูกค้าพี่ๆเขาเยอะอยู่แล้วนะครับ นี่รถบ้านนะครับ เลทก็เป็นไปตามที่ ที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับบูรพาแคมป์ ก็จะเป็นไฮลักซ์ 2.8 นะครับ สวยงาม ใครสนใจก็มาเช่ากันได้นะครับ แล้ววันนี้ ลุงก็ได้มาแล้วนะครับผม ได้มาแล้วบูรพาแคมป์นะครับบ้านอยู่สมุทรสาคร แต่มาซื้อของที่ชลบุรี นะครับแล้วก็ คลิปนี้ก็น่าจะเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ ใช้ชีวิตให้มีความสุขขอบคุณที่เข้ามาดูรบกวนฝาก subscribe ด้วยนะครับ แล้ว EP หน้าลุงจะพาไปไหน เอ๊ะแต่วันนี้มันเป็นวันอังคาร เดี๋ยวเราลองดูต่อไปครับ EP หน้า ขอบคุณครับปายกับลุง